สวยงาม
เราไปกันต่อนะครับ9จุด จุดที่ 3
นี่คือพระศรีมหาโพธิ์นี่
ต้นไม้เหรอ ตรงไหนอ่ะ
การาด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยว
อ๋อครับ
แล้วก็อีก
อันนี้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับที่ เจ้าหน้าที่บอกให้เราสักการะก่อนนะครับ
แก้ว
อะไรไหมคะ ขอบคุณมากจ้า
ครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่สแตมป์ให้นะครับ ขอบคุณครับ ก็สแตมป์แต่ละจุดจะลายไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เป็นลายดอกบัวลายต้นลายใบโพนะครับ
นี่สักการะด้านข้าง